บอกกูมาอยู่ไหน มันกันจะได้ตั้งแบบมาที่อีก
โอ้หามันแทมถึงหามันจะด่าเลยแกหามันขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยขลุ่มไว้
ไปเลยไปเลยสิแต้งไปเลย
มันแข็ง
ไปเลยสิแต้งไปเลย
ทันทีได้เรา จะนักนักกันก็ติด นัก
แน่ไปให้รถเขาเจ้าล้มลงหันจังได้บาทนี่
แดงไปยังหัว
มันเป๋ไปหรอมา เฮ้ยใส่ก้อนใส่ก้อนมันนั่นเลย
มันมันเป๋บ่
มันเป๋ลงของน้อง
มันลมมันลมมันลม
เอาละเอาละ
ตั้งลำหมดแล้ว
มองมองมองปล่อยน้ำหน่อยบ่ครับ
แม่น
มองปล่อยน้ำพังของเจ้านี่มั้ง
ทำไมกล้องสีฟ้าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำหลายครั้งแล้วมันไม่ได้เนาะ ไม่รู้มันเป็นอะไร กล้องมันเลยสีฟ้าเลย พยายามปรับคืนแล้วมันไม่คืน มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ไปคนไปคน ลากไปอยู่ เออว่าว่าว่า กัดกระโดดไป ลากไป ว้าวได้ไหม แล้วเราไป
วันนี้เทปูนรอบศาลา ทั้งพระทั้งชีทั้งโยม ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เททาง
งามเบาของจำกัน เสียหลาย เดี๋ยวล่างไม่ได้ เมาตาเขียว แล้วว่า โอ้ย
ตลอดอัน ท้องมันคืออันโป่งอะไหมจิกไปเนี่ย
ได้ครับไม่บอก
แมนแมนไตเลยกวาดดินถบ
ครับครับเมื่อกี้เนี่ย ถึงว่า
เททางรอบ พรุ่งนี้ก็จะด้านหน้าเนาะ ด้านหน้า ต้องแก้ไขตรงฟิลเตอร์ อาจารย์ก็สีแก้แล้วเนาะแก้แล้วมันกลับคืนมาเหมือนเดิม แก้แล้ว ตรงฟิลเตอร์ กลับเหมือนกลับมาเหมือนเดิม วันนี้มันเพี้ยน ไม่รู้ระบบมันเป็นอะไรเนาะแก้ไขแล้วได้ แต่ว่ามันก็ยังเป็นเหมือนเดิม โอ้ระบบเป็นค้างเนาะ หรือว่าก่อนไลฟ์ต้องปรับเอฟเฟกต์กดตรงซ้ายก็มีเครื่องหมาย ไม่ใช้เอฟเฟกต์เดี๋ยวต้องต้องลองดูใหม่ ปรับแล้วเนาะ พอเวลาเริ่มไลฟ์มันก็ขึ้นมาเหมือนเดิม ดูดู วาง เหล็กไหมวางเหล็กอยู่เนาะวางเหล็กเป็นทางเท้าเดิน ทางเท้าเดิน รอบศาลาเนาะ แต่ว่าด้านหลังนี่เราเราไม่ได้เทนะ อาจจะทำ อ่าอาจจะไว้ปลูกผักปลูก <laughs> อะไรก็ได้เนาะด้านหลัง อ่าไว้เอาดินมาลงสักหน่อยแล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้า อ้าวอ้าวได้การได้การ นี่ด้านหลังไม่ได้เท
ไปเลย
มา
นี่
ไปเดี๋ยวผมปล่อยเอง
เออ
ปล่อยบ้านอยู่แล้วผมปล่อยบ้านอยู่แล้ว
ผมพอปล่อยเองก็พอ
เดี๋ยวมีคนปล่อย ปล่อยเดี๋ยวน้องปล่อยบ้าน ไป
ผมปล่อยจัดการเองก็ไม่ต้องปล่อย
เอามาก็จะพูดกันก่อน บอกนี่เลย บอกคือบอก ได้ลูกพี่กันนะผมปล่อยพูดมันแรง ไปเลย ตรงไปตรงตรงนั้น
เต็มเต็มเต็ม ปวดมาล้นพอดี
โอ้ มันพี่วันลงมาแล้ว เอารับคุณรับคุณ รีบเลยรีบเลยไปเอาก่อนรีบก่อน
ปลูกดอกไม้ด้วยไหมใช่ใช่ ตรงด้านข้างด้ามขอบ
ตายคนหลาย
ขอบขอบ ขอบทางปลูกดอกไม้ตรงนี้เป็นหญ้าเนาะเป็นหญ้าเทียมโอ้ยเป็นหญ้าเป็นหญ้าญี่ปุ่น
ได้คนหลายอยู่
ทางนี้บอก โอ้ยจะบอกกลับด้านกันเนาะท่านนั่งขึ้นมาทางนี้บอก แล้วสนับปวดเทสนับ
เอาของในก่อนบ่
ดูแล้วอบอุ่น <laughs> อบอุ่นดีเด้ ดูแล้วอบอุ่นดีมาเด้อมาบุญด้วยกัน เททางเททาง ทางรอบศาลา เททางรอบศาลาเนาะ โชคดีฝนไม่ตกตกนิดเดียวเนาะฝนตกนิดเดียว
ทางนั่นน่ะ
ตกนิดเดียว จะเฝ้าเอาอิฐออกเด้อ
เมื่อยแล้วก็บอกแล้วเตรียมชุดบอกให้ เมื่อยแล้วก็จังบอก บอกบอกแล้วเมื่อยแล้ว
เป็นทางรอบ ตรงนี้ก็โอ้ เดี๋ยวต้องได้เอา รถมาปรับใหม่หมดแถวนี้ปรับให้มัน slope ลงไปหนองสระเนาะเวลาน้ำปลูกหญ้าอย่างเงี้ยให้มัน slope ลงไป
เอาเอาเอาสูงไปไหนนี่ เรียกฐานเลยบ่ เรียกฐานเลยนะ
ช่วยกันแป๊บเดียวงานเสร็จ <laughs> ช่วยกันแป๊บเดียวฝนตกตั้งแต่อำเภอสมเด็จถึงขอนแก่นเลยครับพระอาจารย์โอ้ที่นี่ไม่ตกเด้ ที่นู่นไม่ตกเนาะ ที่นี่ก็ใกล้สมเด็จแต่ไม่ตกเลย ตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็ไปละดีลุ้นอยู่เนาะลุ้นว่าไม่ให้มันตก เพราะว่าเดี๋ยวปูน หนีหมดทะลักหนีหมด
มันลงไปมันตัวนั้นชุดเนาะไปชุดชุด มันก็ไปจุดตรงนั้นนะเราบอกอยู่แล้วมัน เมื่อจุดพุทธเช้ามันยังไหลในรางอยู่ครับพุทธหลังมันยังไหลอยู่ บุญมันไหล
มาเทปูนด้วยกันเด้อพรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งเนาะ ท่านใดอยากร่วมบุญก็สามารถ อ่าติดต่อมาได้เนาะ เพราะว่าด้านหน้าก็จะ เทอีกสามเมตรนะด้านหน้าเนี่ยจะกว้างหน่อยอันนี้เมตรห้าสิบพอเป็นทางเดิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันยังไหลอยู่ครับมันเต็มแล้วผม
ยกใครอีกวะ
โอ้เป็นผู้มาสุดพอดี
เอา
เอาตังมาเอาตังมาเอาเป็นมาพอ
ตัวนี้นู่นต้องอะไรวะ นู่นบ่ต้อง
ตังมา
สภาพนี่เพิ่นขวดไม่ใช่แล้วนะบอกเป๊ะ เพิ่นขวดไม่ใช่แล้วนะนี่เลยนะ
ไงคิว
เป็นท่านที่ขวดมาอยู่ยังลูก
บอกลูกบอกลูกเทเนี่ยว่า
แม่นบ่
เนี่ยว่ารับเตรียมเลย
ตามเดียวท่านขวดมาอยู่ยังลูก
หลวงพ่อรับไม่ใช่คุณนะครับปูนปูนเป็นผู้รับปูนครับผมไม่ใช่ผู้รับคุณ
จะปลูกต้นทาน
ปูนครับผมไม่ได้รับ
ตะวันทานตะวันมันมันต้องนุ่นภูเขาหน่อย <laughs> ทานตะวันไม่ทนไหม
ป่วยคุณกับ
มันไม่ทน
พ่อกับหลวงพ่อ
แต่มันก็ปลูกได้อยู่เนาะ
ว่ามันเพื่อนเนาะ
ทานตะวันปลูกได้
ล่างได้อยู่ทุกมือเลย
คิดไว้ชาฮอกเก้นชาฮอกเก้น
นี่ดิ
กับหญ้าเทียมเนาะ
ขวด ขวด
ก็ปลูกให้มันเป็นระเบียบเนาะเป็นระเบียบงามตา
ขวดใส่ลุมพอดีเลยบ่
เทวดาเห็นหลวงพ่อยังหลวงพ่อเนี่ย
โดนโดนโดนคนยังโดน
จะเห็นจะเห็นน้ำขังเลย
คึกคืนดีวันนี้เนาะ
จะเห็นน้ำขังเสียที่ทางนี้
มีทั้งฝ่าย ฝ้าก็ทำ ใกล้จะเสร็จแล้วแต่ว่า เหลือเหลือกระบวนการฉาบแล้วก็ ทาสีส่วนช่างติดแผ่นเสานี่ก็เสร็จแล้วเนาะ
เอามาแล้วนี่
นี่ไม่ได้หอบถึงนี้เราล่ะเจ้าคนนี้
พอแล้วมาพอแล้วมา
เอาไปหลวงพ่อจังว่ารับปูน ไปไหนหลวงพ่อไปไหน ครับผม พ่อบอกที่นี่กูรับคุณไม่ใช่คุณปูน เปลี่ยนกันละ
ท่านใดต้องการอยากสร้างหนทางถนนเนาะ
หอบได้เป็นตุ้มหนัก
มาร่วมกันเนาะ
ว่างไว้ยัง
เหลือด้านหน้าเนาะพรุ่งนี้เหลือด้านหน้า
ต้องหลายหนึ่ง
ด้านหน้าก็จะ
เป็นตรงกลางไว้นี่มันเป็นป่าตรงไหนเนาะ
ใช้งบประมาณเกือบ สองหมื่น บาทเนาะ เกือบ สองหมื่น บาทพรุ่งนี้
ยามเขาเอานั่นแรงมามันจังหมดเลยพูด บางทีเอานั่นแรงมา
อ๋อ อ๋อ
เราหินเนี่ย
ไปครับ
จะ
เสียงนี้ไม่ทำไม่ได้
ศาลาเนรมิต <laughs> ศาลาเนรมิต โยมเขาว่าศาลาเนรมิตว่างั้นทำสองสามเดือนเสร็จแล้ว <coughs> ก็เพราะว่าทำทุกวันเนี่ยเนาะ หลายแผนกช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน
เบิดเดียวผมมาพอเนาะ เบิดเบิดคนไว้บ่ พอพอ พอก่อนบ่
แผนกควบคุมคือคักแท้
ได้ครับได้ได้
อ๋อ ได้แผนกสบาย <laughs> คักหลาย แผนกกดปุ่ม
ไปสู้กับแม่
น้ำพังลงพัด
ไอ้หลวงพ่อนะครับนี่
โอ้ทายอยู่นี่
เต็มเครื่องเลยนะครับเพราะบางทางนี้นะครับ
นั่นนี่คือมันตักให้เราเนี่ยนั่นน่ะ
เท่ขนาดนี้ครับ
โอ้มันก็ได้แล้วอยากก็ว่าไม่ได้งานหมด
เพราะว่าแล้วเราเบิ่งเยอะครับเต็มเต็มอยู่ที่
ได้ก็ได้อยู่ หลวงพ่อมันก็ได้แล้วกันไม่ได้งาน
เรามาเต็ม
คักหลายวันนี้
นี่หลวงพ่อไม่ยอมปล่อยหางเลย
พ่อไว้แล้วมันแรง
โอ้
คุณหลวงพ่อยอมปล่อยหางเสือเลยครับ
ว้า
ขนาดได้ทำงาน
คือคักเถอะว่ะ รอพระเลย
เอาบอกครับพ่อ
ใกล้สิเบิดแล้วบ่ ไม่เบิดแล้วบ่ โอ้บ่พอซ้ำ
เหลือใกล้หมด
เบิดแล้วบ่
เหลือใกล้หมด
เบิดแล้ว
วัดบาทนี่
อันนี้มาสี่คิว เอาลงมาแล้วอันนี้ผมนะ บางคนไหล
ผู้ตักมันเนี่ยมันใหญ่เขากวดมั่งเนี่ยล้นถิ่นนะผู้ตักประเทศ เขากวด
เอาแกลงด้วยเอาเทใส่กับอื่น
เขาพูดตักมา
แม่บอกอาจารย์เทใส่กับอื่นบอก
ได้ได้มืออื่นก็ได้
เอาเลยนะ
อ้าววันนี้ก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเคลียร์บินก่อนเนาะ อ้าวพรุ่งนี้มีต่อพรุ่งนี้มีต่อเนาะ ด้านหน้าพรุ่งนี้
ขวดเลยเอาพวกนั้นแน่
กว้างสามเมตร
รักใจไทย
กว้างสามเมตร อ้าววันนี้ก็พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพเททางเนาะรอบศาลา
ใช่แล้วบ่
ทางคอนกรีต ก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้เนาะพรุ่งนี้จะใช้งบประมาณ สองหมื่น บาทเนาะ เอาวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเด้อ